สวัสดีครับร้านซับโพไพรแทรกเตอร์สาขา2อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับวันนี้พามาชมสินค้าตัวใหม่ครับเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC 95 GM บวก Plus นะครับ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 57 ครับจดทะเบียนปี 57 ออโต้โมโลใช้งานได้ปกตินะครับเป็นสเตนเลสอินไซด์ ราคาที่ 429,000 บาทครับ 429,000 บาท ท่านใดสนใจโทร 062-495-5957 ครับ โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร ฝาครอบมีครบนะครับหลังคาเปลี่ยนให้ใหม่